วันนี้นะคะพี่พาวีจะมาสุ่มรับประกันการสรรหาคูณสี่สิบไซรันนะคะ เป็นตัวใหม่ที่เอ่อไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเนาะเขาเป็นเอ่อเจ้าพ่อนักเวทนะคะ แห่งซีดาทาวนะคะ
Ambition.
มา ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์และกดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องพี่กันด้วยนะคะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราอะไปสุ่มกันเลยค่ะ let's go เริ่มจากอันแรกก่อนเลยนะคะ สุ่มครั้งแรกได้อะไรอ่ะได้เกลือนะคะ ได้เกลือ อย่างเค็มเลยนะคะ วันนี้ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองก็เกลือเหมือนกันนะคะไซรัน ไซรันนี่ไม่คิดจะออกมาหาพี่เลยเหรอ ครั้งที่สามต้องมาแน่ๆเลยอ่ะ อุ๊ย ครั้งที่สามก็เกลืออีกแล้วค่ะคุณ อ่า <laughs> แบบเบิ้ลระดับโอ้โหเยี่ยม ขอบคุณครับครั้งสุดท้าย ครั้งที่สี่จะได้ไหมอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ได้แล้วเหรอ โอ้ my god ข้ากลับมาแล้วสาวน้อยอ้าการจริงๆเลย ของแท้ ของแท้ ของแท้จริงๆ ของแท้จริงๆ ได้มาเท่าไหร่ ได้มาก้อนเดียว โอเคไม่เป็นไร ใช่สิจ้าการันตีสี่สิบครั้ง